เคยลองสังเกตความคิดตัวเองไหมคะ แบบว่าพอนั่งนิ่ง ๆ แล้วจู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาเอง
ครับครับ เป็นบ่อยเลยครับ
ทั้งความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือว่าความทรงจำต่างๆ มันมาจากไหนกันแน่ แล้วมันไปเกาะเกี่ยวกับอะไร คือมันเหมือนมีชีวิตของมันเองเลยเนาะ
ใช่เลยครับ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันผ่านอุปมาที่น่าทึ่งมากๆ คือ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบสิ่งที่ซับซ้อนอย่างวิญญาณ หรือจิตสำนึกของเราเนี่ย กับสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างเมล็ดพืชครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากไหนล่ะคะ
มาจากแก่นคำสอนโดยตรงเลยครับ มาจากพระสูตรที่ชื่อว่า Bīja Sutta หรือ Bīja Sutta ซึ่งเป็นพุทธวจนะ คือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเลยครับ อยู่ในสังยุตตนิกายว่าด้วยเรื่องขันธ์โดยเฉพาะ
สุดยอดเลยค่ะ งั้น ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ การแกะรอยอุปมาเรื่องเมล็ดพืชนี้ เพื่อทำความเข้าใจให้เห็นภาพไปเลยว่า จิตสำนึกหรือวิญญาณของเรา มันเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิด และที่สำคัญที่สุดคือ ท่านชี้ทางออกจากวงจรนี้ไว้อย่างไร มาเริ่มกันเลยค่ะ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ภาพหลักของอุปมานี้กันก่อนเลย พระพุทธเจ้าทรงยกภาพของเมล็ดพืชขึ้นมา เหมือนจะมีอยู่ 5 ชนิดใช่ไหมคะที่งอกได้จากส่วนต่าง
ใช่ครับ ทั้งจากรากลำต้น ข้อยอดที่เอาไปปักชำหรือว่าจากเมล็ดของมันเองโดยตรง
ๆ ค่ะ
และจุดสำคัญที่พระองค์ทรงเน้นย้ำเป็นเงื่อนไขแรกเลยก็คือ เมล็ดพืชพวกนั้นต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ คือต้องไม่เน่า ไม่เสีย ไม่ถูกลมแดดทำลายจนฝ่อไปแต่ถึงจะสมบูรณ์แบบแค่ไหนก็ตาม
แต่
ถ้ามันถูกวางไว้เฉยๆ โดยไม่มีดิน แล้วก็ไม่มีน้ำ มันก็งอกไม่ได้อยู่ดีครับ ตรงนี้แหละค่ะที่เริ่มน่าสนใจแล้ว แสดงว่าตัวเมล็ดเองอย่างเดียวไม่พอ มันต้องการปัจจัยภายนอกที่เหมาะสมด้วย ในพระสูตรท่านใช้คำว่า วิญญาณพร้อมอาหารคำว่าอาหารในที่นี้มันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะนี่คือหัวใจเลย อาหารหรือ nutrient ในที่นี้ก็คือปัจจัยที่เรากำลังจะคุยกันต่อนี่แหละครับ
อ๋อ
ก็คือดินและน้ำนั่นเอง พระสูตรนี้กำลังจะบอกเราว่า วิญญาณหรือ consciousness ของเราเนี่ย มันไม่ได้ลอยอยู่อย่างอิสระ แต่มันต้องมีอาหารหรือปัจจัยหล่อเลี้ยงเสมอ เหมือนเมล็ดพืชที่ถึงจะสมบูรณ์ แต่ก็ยังต้องการดินกับน้ำเพื่อจะงอกงามได้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะเมล็ดพืชมันจะลอยอยู่กลางอากาศเฉยๆไม่ได้ มันต้องมีที่ให้มันลงหลักปักฐานก่อน งั้นในพระสูตรท่านเปรียบเทียบว่าผืนดินที่ว่าเนี้ยมันคืออะไรคะ
พระองค์ทรงอธิบายอย่างเป็นระบบเลยครับ ว่าให้เห็นฐาน 4 อย่างของวิญญาณนั้น เหมือนกับผืนดิน ซึ่งฐานทั้ง 4 นี้ก็คือส่วนประกอบของชีวิตเราทุกคนนี้เอง พื้นที่ 2 คือเวทนา หรือความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ
อืมอืม
พื้นที่ 3 คือสัญญา หมายถึงความจำ การหมายรู้ เช่นจำได้ว่านี่สีแดง นั่นเสียงนก และผืนสุดท้ายคือสังขารครับ ซึ่งก็คือความคิดปรุงแต่ง เจตนา หรือความตั้งใจต่างๆ ของเรานั่นเอง
ขอถามนิดนึงค่ะ ทำไมต้องเป็น4อย่างนี้โดยเฉพาะคะ มันครอบคลุมทุกอย่างในประสบการณ์ของเราแล้วหรือยัง หรือมีอะไรนอกเหนือจากนี้อีกไหม
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากครับ ในทางพุทธปรัชญาแล้ว องค์ประกอบ 4 อย่างนี้ รูป เวทนา สัญญา สังขาร ถือว่าครอบคลุมประสบการณ์ทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตแล้วครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ มันคือโลกทั้งใบของเราเลยก็ว่าได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไร จะมีประสบการณ์อะไร มันหนีไม่พ้นสี่อย่างนี้ อย่างแรกคือต้องมีร่างกายหรือรูป เพื่อรับรู้ จากนั้นก็เกิดความรู้สึกหรือเวทนา
ค่ะ แล้วก็จำได้ไหมรู้ หรือสัญญา และสุดท้ายก็มีความคิดปรุงแต่งหรือสังขารเกิดขึ้นตามมาเสมอ มันคือโครงสร้างพื้นฐานของประสบการณ์ทั้งหมดของเราเลย
เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนเป็นระบบปฏิบัติการของชีวิตเราเลย ที่น่าทึ่งก็คือการบอกว่าวิญญาณต้องตั้งอยู่บนสิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้ลอยอยู่อย่างเป็นอิสระ
ใช่ครับ นั่นคือการปฏิเสธแนวคิดเรื่องอาตมัน หรือตัวตนอมตะที่แยกขาดออกจากร่างกายและจิตใจโดยสิ้นเชิงเลย ในมุมมองของพระสูตรนี้ วิญญาณกับการทำงานของกายใจ เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน
เหมือนเมล็ดกับดินที่แยกกันไม่ได้
แบบนั้นเลยครับ ถ้าไม่มีดินเมล็ดก็งอกไม่ได้ฉันใด ถ้าไม่มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้ฉันนั้นครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ภาพที่ชัดเจนมาก เรามีเมล็ดพืชคือวิญญาณที่สมบูรณ์ แล้วเราก็มีผืนดินที่ดีคือกายและใจของเรา แต่เมล็ดพืชในดินที่ดีก็ยังขาดอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดในการเติบโต นั่นคือน้ำ แล้วน้ำในอุปมานี้คืออะไรครับ นี่คือปัจจัยตัวสุดท้ายที่ทำให้วงจรทั้งหมดหมุนต่อไปครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างตรงไปตรงมา และทรงพลังมากมากๆว่า น้ำที่คอยหล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์แห่งวิญญาณนี้ก็คือ ความยินดีหรือความใคร่
ความยินดี
ใช่ครับ ซึ่งในทางธรรมก็คือตัณหาหรือ craving นั่นเองครับ
โอ้โห ชัดมาก แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ความยินดีหรือความอยากมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ไม่ใช่หรอคะ อย่างการมีความสุขที่ได้ฟังเพลงเพราะๆ หรือดีใจที่ได้เจอกับเพื่อน ถ้าเราต้องตัดความยินดีพวกนี้ออกไปหมด ชีวิตมันจะไม่แห้งแล้งไปหน่อยหรอคะ
เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากครับ และเป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดบ่อยๆครับ คือพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรากลายเป็นหิน หรือคนไร้ความรู้สึกนะครับ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึกสุขที่เกิดขึ้น
อืม
แต่อยู่ที่ความยินดีและความยึดติดในความสุขนั้นต่างหากครับ เวทนาหรือความรู้สึกสุขทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ตัณหาคือปฏิกิริยาที่เราสร้างเพิ่มเข้าไป
อ๋อ อยากดูต่อเดี๋ยวนี้เลย นั่นแหละคือน้ำที่ว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่แค่ความสนุกตอนที่ดู แต่เป็นความอยากที่ตามมาทีหลัง
ตัวอย่างชัดเจนมากครับ หรือในยุคนี้ก็คือการไถฟีดโซเชียลมีเดีย การเห็นยอดไลค์และรู้สึกพอใจ อันนี้คือเวทนา แล้วเกิดความยินดี อันนี้คือตัณหา
อืม อืม
แล้วก็อยากจะโพสต์อีกเพื่อให้ได้ความรู้สึกนี้อีก วนไปเรื่อยๆ นี่คือการรดน้ำให้เมล็ดพันธุ์แห่งวิญญาณหยั่งรากลึกลงไปในรูป คือหน้าจอโทรศัพท์ และสังขารคือความคิดอยากได้การยอมรับ ให้มันเหนียวแน่นยิ่งขึ้น ตราบใดที่เรายังเติมน้ำแห่งตัณหานี้อยู่เสมอ กระบวนการก็จะดำเนินต่อไปไม่สิ้นสุดครับ
พอฟังแบบนี้แล้ว ภาพทั้งหมดก็เริ่มประกอบกันเป็นกระบวนการที่ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ มีเมล็ด คือวิญญาณ มีดิน คือฐานกายใจทั้ง 4 และมีน้ำคือความอยากความยินดีคอยรดอยู่ตลอด ผลลัพธ์ก็คือ เมล็ดนั้นก็งอกงามและเจริญเติบโตขึ้น ซึ่งการงอกงามในที่นี้ก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง
ใช่ครับ การงอกงามหรืองอกเพิ่มของวิญญาณ ก็คือภาพเปรียบเทียบของการสืบต่อของภพชาติ หรือการเกิดในภพใหม่ต่อไปเรื่อยๆ
ตรงนี้เองที่น่าสนใจมาก เพราะคนส่วนใหญ่จะนึกภาพการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเหมือนวิญญาณหรือผีที่เป็นดวงดวงลอยออกจากร่างหนึ่งตอนตาย แล้วไปหาร่างใหม่เพื่อเข้าไปอยู่
ครับครับ
แต่พระสูตรนี้กำลังจะบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ นั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปมาก พระสูตรนี้กำลังฉายภาพให้เราเห็นว่า การเวียนเกิดไม่ใช่การที่ตัวตนหรือวิญญาณดวงเดิม ย้ายจากร่างหนึ่งไปอีกร่างหนึ่ง เหมือนคนย้ายบ้าน
แล้วมันเป็นยังไงคะอ๋อ
แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นมาเองลอยๆ มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะอาศัยเชื้อไฟจากเล่มเก่านั่นแหละครับ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลย จากที่เคยคิดว่ามีอะไรบางอย่างที่ต้องไปเกิด กลายเป็นว่ามันเป็นแค่แรงส่งของกรรมที่มีเชื้อเพลิงคือตัณหาคอยหล่อเลี้ยงอยู่เท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ ในแหล่งข้อมูลของเราก็ย้ำประเด็นนี้ชัดเจนเลยว่า การงอกเพิ่มของวิญญาณนั้น ไม่สามารถอธิบายว่าดำรงอยู่โดยลำพัง คือมันแยกจากรูป เวทนา สัญญา สังขารไม่ได้ มันเป็นกระบวนการของเหตุและผลที่ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เหตุปัจจัยยังครบ คือยังมีดิน และที่สำคัญคือยังมีการรดน้ำอยู่ตลอด มันก็ต้องงอกต่อไปครับ
พอเข้าใจกระบวนการทั้งหมดแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็ตามมาทันทีเลยค่ะ แล้วเราจะหยุดวงจรนี้ได้อย่างไร ในเมื่อการเติบโตต้องอาศัยทั้งเมล็ด ดินและน้ำ เราจะจัดการกับส่วนไหนดีคะ จะทำลายเมล็ดทิ้งไปเลยได้ไหม
เป็นคำถามที่ดีครับ แต่การทำลายเมล็ดหรือวิญญาณ หรือทำลายดิน คือกายกับใจเนี่ยไม่ใช่แนวทางของพุทธศาสนาครับ
ค่ะ
เพราะมันคือการทำลายตัวเองซึ่งเป็นไปไม่ได้ และไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง ในพระสูตรนี้ชี้ไปที่ปัจจัยที่เราควบคุมและจัดการได้โดยตรงที่สุด นั่นก็คือน้ำครับ
หมายความว่าวิธีการก็คือการหยุดรดน้ำนั่นคือการดับสิ้นซึ่งความยินดีหรือตัณหาที่คอยหล่อเลี้ยงกระบวนการนี้นี่เอง
ใช่เลยครับ เมื่อน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงหมดไป วิญญาณก็ไม่สามารถตั้งมั่นอยู่บนดิน หรือฐานทั้งสี่ได้อีกต่อไป เพราะไม่มีอะไรมายึดโยงมันไว้ ปัจจัยแห่งการงอกก็ขาดลง
เหมือนเรามีเมล็ดพันธุ์ดีในดินดีๆ แต่เราตัดสินใจว่าจะไม่รดน้ำให้มันอีก
ถูกต้องครับ สุดท้ายเมล็ดนั้นก็จะฝ่อไปเอง ไม่งอกงามขึ้นมา
แล้วผลลัพธ์สุดท้ายของการหยุดรดน้ำนี่คืออะไรคะ คือการดับสูญไปเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่การดับสูญครับ แต่คือการหลุดพ้นหรืออิสรภาพ ในตอนท้ายของพระสูตร พระพุทธเจ้าได้ตรัสบทสรุปที่ทรงพลังมากไว้ ท่านบอกว่า เมื่อความยินดีถูกตัดขาดออกไป ปัจจัยแห่งการงอกก็ขาดลง ผลก็คือ วิญญาณไม่ตั้งมั่น ไม่งอกเพิ่ม และหลุดพ้นจริง
หลุดพ้นจริง
ครับ นี่คือภาวะของอิสรภาพ ไม่ใช่การทำลายล้างวิญญาณให้หายไปไหน แต่มันคือการทำลายเงื่อนไขที่ทำให้มันต้องวนเวียนต่อไปต่างหาก วิญญาณไม่ได้ถูกทำลาย แต่การเกิดของมันถูกหยุดลง
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังและเข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะ สรุปง่ายๆก็คือวิญญาณก็เหมือนเมล็ดพืช ที่ต้องอาศัยผืนดินคือกายและใจของเรา และน้ำคือความอยาก เพื่อจะเติบโตต่อไปในวงจรของการเกิด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสติรู้ทัน และหยุดรดน้ำแห่งความอยากนั้น การเติบโตก็หยุดลง และนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง
ใช่ครับ พระสูตรนี้แสดงหัวใจของคำสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทหรือกฎแห่งการเกิดขึ้นพร้อมของเหตุปัจจัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผ่านอุปมาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งอย่างน่าทึ่ง มันบอกเราว่าการเวียนเกิดเกิดขึ้นเพราะมีฐานและตัณหา เมื่อฐานและตัณหาขาดไป วิญญาณก็ไม่ตั้งมั่นและหลุดพ้น ทั้งหมดนี้อยู่ในอุปมาเรื่องเมล็ดพืชนี้เองครับ
เป็นการเจาะลึกที่เปิดมุมมองใหม่ๆ ได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ
ยินดีครับ แต่ก่อนจะจบผมอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงครับ
ได้เลยค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ถ้าเราจะลองเอามาส่องดูชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เลย ถ้าความอยากเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันของเรา ความยินดีเวลาได้กินของอร่อย ความหงุดหงิดเวลาเจอรถติด การยึดติดกับความทรงจำดีๆ ในอดีต หรือการวาดหวังถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง
ค่ะ
ถ้าเรามองว่าทั้งหมดนี้เปรียบเหมือนหยดน้ำทีละหยดที่เราคอยรดลงไปบนเมล็ดพืชในใจนี้อยู่ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัวเลย
อืม
การกลับมามีสติรู้เท่าทัน และเห็นกระบวนการรดน้ำที่เกิดขึ้นในใจของเราเองในแต่ละขณะ อาจจะไม่ใช่การทำให้ชีวิตแห้งแล้ง แต่เป็นการเลือกที่จะไม่เป็นทาสของวงจรนี้อีกต่อไป และนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราก็เป็นได้ครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่า ความคิดความรู้สึกต่างๆ ของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ วันนี้เราจะลองย้อนเวลากันไปไกลหน่อยนะครับ กว่า 2,500 ปีเลยทีเดียว เพื่อไปหาคำตอบจากอุปมาโบราณเรื่องหนึ่งที่จะมาเผยความลับเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตใจเรา ผ่านเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเรียบง่ายจนน่าทึ่งเลยล่ะครับ จิตใจของเราทำงานอย่างไร โอ้โห นี่เป็นคำถามที่แบบว่าไม่ใช่แค่นักปรัชญาที่สงสัยกันนะครับ แต่เป็นคำถามที่เราทุกคนอาจจะเคยถามตัวเองในบางช่วงของชีวิตเหมือนกัน และคำตอบที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้เนี่ยมาจากคัมภีร์ทางพุทธศาสนาที่ชื่อว่าBīja Sutta นะครับ หรือถ้าแปลตรงๆก็คือ พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของเมล็ดพืชนี่เอง ซึ่งเป็นคำสอนที่ถูกบันทึกเอาไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนนู่นเลยครับ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า คำสอนนี้นะครับ ไม่ได้เริ่มมาจากปรัชญาอะไรที่มันซับซ้อนเลยนะ แต่เริ่มจากอุปมาง่าย ๆ ที่ทุกคนเข้าใจได้ ก็คือเรื่องของเมล็ดพืชธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ พระพุทธเจ้าทรงเริ่มต้นด้วยการยกตัวอย่างเมล็ดพืชขึ้นมา 5 ชนิด ที่มันขยายพันธุ์ได้ต่างกันไป ไม่ว่าจะมาจากรากบ้างลำต้นบ้าง หรือจากข้อต่อบ้าง คือเหมือนกับการปูพื้นให้เห็นภาพรวมของหลักการแห่งการเติบโต ก่อนที่จะนำไปสู่การเปรียบเทียบที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ค่ะ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าเรามีเมล็ดพืชที่สมบูรณ์มากๆ แข็งแรง ไม่เน่าไม่เสียจากลมหรือแดดเลย แต่ว่ามันไม่มีดินหรือน้ำให้เลย แน่นอนว่ามันก็คงจะเติบโตขึ้นมาไม่ได้จริงไหมครับ ประเด็นสำคัญที่พระพุทธเจ้าต้องการจะชี้ให้เราเห็นก็คือ ศักยภาพในการเติบโตน่ะมันมีอยู่ในตัวเมล็ดพืชอยู่แล้ว แต่การเติบโตจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ ก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขที่เหมาะสมเท่านั้นเอง และนี่แหละครับ คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดเลย เพราะว่าเรื่องราวการทำสวนที่ดูเรียบง่ายมากๆ เนี่ย มันคือรหัสลับที่ไขกลไกการทำงานของจิตใจของเราได้อย่างตรงไปตรงมาเลยครับ ในอุปมาเรื่องนี้นะครับเมล็ดพืชก็คือวิญญาณนั่นเอง หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นอีกนิดก็คือความสามารถพื้นฐานในการรับรู้ หรือจิตที่รู้ที่เราทุกคนมีอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับ ก็เหมือนกับที่เมล็ดพืชมันต้องการดินเพื่อจะงอกใช่ไหมครับ วิญญาณก็เหมือนกัน คือมันต้องการที่ตั้งหรือว่าผืนดินสำหรับหยั่งรากลงไป ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือประสบการณ์ทั้งหมดของเรานั่นเอง แล้วไอ้เจ้าดินที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันล่ะ มันก็คือประสบการณ์ทั้งหมดของเราเลยครับ เริ่มจากรูป ก็คือร่างกายของเรา โลกภายนอกที่เราสัมผัสได้ ต่อมาก็เวทนา ก็คือความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ แล้วก็มีสัญญา คือการจำได้หมายรู้ความทรงจำของเรา และสุดท้ายคือสังขาร ซึ่งก็คือพวกความคิด ความตั้งใจ เจตนาต่างๆ ที่มันคอยปรุงแต่งจิตใจเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ และสุดท้ายส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้เมล็ดพืชมันเติบโตได้ หรือน้ำก็คือตัณหาครับ ซึ่งก็หมายถึงความเพลิดเพลิน ความอยาก หรือความยึดติดในสิ่งต่างๆ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเหมือนพลังงานที่คอยผลักดันให้จิตของเราพุ่งทะยานไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา เอาล่ะ พอมีครบทั้งเมล็ดพืช ดินและน้ำแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เป็นสองเส้นทางของเมล็ดพืชแห่งวิญญาณนี้ เส้นทางแรกก็คือ เมื่อวิญญาณได้ตั้งมั่นอยู่ในประสบการณ์ทั้ง 4 อย่างที่เราว่าไปเมื่อกี้ แล้วก็ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยน้ำซึ่งก็คือความทะยานอยาก มันก็จะงอกงามและเติบโตต่อไปเรื่อย ๆ เลยครับ การเติบโตของวิญญาณในที่นี้เนี่ยแหละครับ ก็คือสิ่งที่พระสูตรอธิบายว่า เป็นวงจรของการเวียนเกิดนั่นเอง มันไม่ใช่ตัวตนที่คงที่นะคะ แต่มันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีดินและน้ำคอยหล่อเลี้ยงมันอยู่ แต่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงเมล็ดพืชเนี่ย มันถูกเอาออกจากสมการนี้ไป เมื่อความเพลิดเพลิน และความทะยานอยากสิ้นสุดลง ปัจจัยที่จะทำให้มันเติบโตก็ถูกตัดขาดไป เมล็ดพืชแห่งวิญญาณก็เลยไม่อาจงอกงามได้อีกต่อไป และนั่นแหละครับ คือสภาวะที่พระสูตรเรียกว่า การหลุดพ้น คำถามคือ และทำไมอุปมาทางการเกษตรแบบโบราณจากพีชสูตรนี้ ถึงยังคงทรงพลังและเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราในยุคดิจิตอลนี้อยู่ล่ะ เหตุผลที่คำสอนนี้ยังสำคัญอยู่เสมอเนี่ย มีอยู่ 3 ข้อหลักๆ เลยครับ 1. คือความเป็นของแท้ดั้งเดิม เพราะถือเป็นคำสอนจากพระพุทธเจ้าโดยตรง 2. คือความเรียบง่ายของมัน คือใช้อุปมาที่ทุกคนเข้าใจได้ มาอธิบายเรื่องที่ลึกซึ้งมากๆ และ 3. คือความเข้าใจอันลึกซึ้ง ที่เผยให้เราเห็นกลไกสำคัญของจิตใจเรานั่นเองครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือ วงจรแห่งทุกข์ทั้งหลายเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย แต่มันเป็นกระบวนการที่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่จับต้องได้ ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเอง และเราก็สามารถเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ อุปมาโบราณเรื่องนี้ จึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เรากลับมามองตัวเอง แล้วก็ทิ้งคำถามที่ทรงพลังมากๆ ไว้ให้เราได้ลองไตร่ตรองกันดูครับว่า ในสวนแห่งจิตใจของเราทุกวันนี้ เรากำลังเลือกที่จะรดน้ำกับเมล็ดพืชชนิดไหนอยู่กันแน่
ในทุกก้าวที่เดิน อย่าลืมหยุดมองในใจ เมื่อรู้กาย รู้ใจตามความเป็นจริง ทุกค่อยคลายเมื่อไม่เข้าไปยึด ความจริงไม่ไกลเกินเอื้อม อยู่ตรงนี้ ในลมหายใจ โอ้ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นใจตัวเอง ปล่อยวางสิ่งขวางทางทุกข์ เดินบนทางสายกลางไม่เอนเอียง ใจเบิกบานดุจแสงอรุณ เมื่อเหตุแห่งทุกข์ถูกดับสิ้น ปลายทางนั้นคือความสงบเย็น คือนิพพาน สงบอยู่ในปัจจุบัน ด้วยสติและปัญญา ธรรมะนำใจเราพ้นวัฏฏะ พ้นเครื่องร้อยรัดทั้งปวง นิ่งลึกและอิสระ อย่างไม่รู้จบ